วันนี้เราจะไปเที่ยววนอุทยานชีหลงกันนะครับ เหตุเกิดจากวันนี้เราเลิกเรียนเร็วนะครับ ผมชวนเพื่อนไปหลายคนมากนะครับ แต่เพื่อนทุกคน ก็ไม่ว่างนะครับ ผมก็เลยต้องไปคนเดียวนะครับ วันนี้ ไปกันดีกว่าครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เหมือนเราจะเจอปัญหานะครับ เราเข้าอุทยานไม่ได้นะครับเนี่ยทางที่ Google Map พาเรามานะครับ เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ เราต้องไปเส้นทางอื่นนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับ ผมรู้สึกค่อนข้าง ที่จะน่ากลัวอยู่พอสมควรนะ ดูถนนดิ ยากมากนะครับ ขับยากมากครับทุกคน ไปกันต่อ วนอุทยานชีหลง ป่าที่อยู่ไม่ไกลจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม และสถานที่นี้เป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับคนที่ชอบความเงียบสงบ แถมยังมีอากาศที่บริสุทธิ์ให้หายใจอีกด้วย
ดวงตะวันนับคืนราตรีผ่านปี ดาวและเดือนเคลื่อนหมุนผ่านไป ผ่านมา ใจเธอยังคงสับสนอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง คอยหมุนผ่านไป รอบกายฉัน นั่งมองดูดวงดาว ฉันมองเห็นเธอสุขสกาวส่องแสง
ตอนนี้เราก็มาถึงที่ชีหลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางลำบากมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ แล้วก็เข้ามายากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับ ผมคงต้องขับกลับแล้วล่ะครับ ตอนนี้ฝนมาแล้ว เจอกัน บ๊ายบาย กลับเร็ว
เธอเหมือนดวงดาวที่คอยหนีห่าง